สาบายดีสาบายดีเด้อสาบายดีเตือนสาวดีเจพน้อยลอยดีลาทูยาส่าบายดีทำงานเดยกว่าสาบายดีมือเห็ดดีดีเน้นมก้เนมโก้เนมโก้ด้ยจบรลยแอบน้ำเหียมหอแล้วทีบน้อยเม่แอบน้ำมาเหียมหอยลวเก็๊เกิดไปโองเฮียเฉยเฉยพักกันออกมาอยู่ บ้านแม่แถาแล้วพาลูกนะออกมาอยู่บ้านแม่แถาแล้วติปน้อยกลับไปเฮียนได้ซองอาทิตย์แล้วโดยป๊อปเอน็นป๊อปขี้บุกเอาแพร่ใส่เธอแนนะ่มาพี่พี่เลิอกกิลิบรุรีเหตุยังจอดตื่นเศร้ามากนะักกินเข่าแล้วกินเนะี่ยปิ่งอ้วน้ำลูกปิ้งอ้วสู่ลูกกินก็เลยคิดน,น้ำลูกหน่อยหนึ่งกกแล้วก็กินกาแฟอิ่มละ ข่อยกำลังนำต้มปลาแดดชมเจ้ามาเบิ่งน้ำกันว่าข่อยต้มปลาแดดเห็ดแข่งอันนี้ปลาแดดตอนดนะชมเจ้าเด้อปลาแดดเลื้อตั้งแท่ข่อยเห็ดปลาแดดเครื่องผู้ใดปลาแดดต้อนนิ่ใหญ่นะข่ก็เลยเอามาต้มต้มนี่ใครอยากได้สูตรปลาแดดแซ่บมีเลยชมเจ้าเพราะว่าน้องข่อยเราขายตำเราเห็ดสูตรปลาแดดนี่แซ่บแซ่บเห็นบ่เห็นบ่เด้อแต่กลางปลาแดดตัวใหญ่ใหญ่ เห็ดประแด็ก,กินเองเอง,เอง,เอง่ายจ้ะเอ้ต้มตอนประเด็ให้เปื่อยๆแล้วเ็าใส่กะปิใส่น้ำตาลใส่ชูโรตแล้วก็ปรุงแต่งกินด้วยนะใบ,ใบมะใบมะเขยบแล้วก็ใบกะทินใส่หลังจากเขาใส่มาอย่างเฮียร้อยแล้วเขาก็ปลาใหา้องค์ประกอบที่เขาใส่นะเปื่อยเปื่อยใส่กันเม็ดแล้วเขาก็จึงสิมาต้อง ตองอะตองตอนมันเย็นมันหอนก็นได้แล้วแต่แต่พวกเกี่ยวสะดวกตอนได้เห็ดตอนนั้นแต่อันนี้เฮาสไป,ปมันเย็นแล้วก็จากสิบมาตองมันยังเปื่อยบ่มื่อซ้ำเลยจำไว้แก่ปูไรยาเห็ดเปรเดกแซบลองไปเห็กเด,ด,าากดกินเหมือเดิมแกงปูไรมีมะขามก็ใส่น้ำเรือเมียนะนะฝั่งเกาะสับปะรดอะนะใส่น้ำจะแล้วก็ปรุงตามอัธยาศัยเลยแซ่จะลองไปเห็เดเป่า อันนี้ขอเก็บจีสาลีคุณเจ้าจีแต่เศร้าเพราะยังบุสุกสาลีสาลีปิ้งปิ่งสาลีไปน้ำต้มปลาแดกไปนำปิ้งสาลีไปนำอากาศเย็นๆตอนเศร้านี่กินปิ้งสาลีนี่ก็แซ่บเพราะว่าต้มไปเรื่อยๆต้มไปจนมันปื่อยไปเลย เบื่อเมื่ยังเรือแต่กลางกีซี่นี่ยังเรือแต่กลางแบบนี้อย่งเรือแต่กลางแบบนี้กลางหลอนหอนแบบนี้นะแกมันข้นปนนะเค็มข้นปนเท่ากับเติมน้ำเอาก็ได้เห็นหรเข้มข้นปนก็เติมน้ำ Det Ett på. เรากะสิข้างป้าเมียนี่ยน,นะคุณเจ้าไปเลาะเบิ่งหลังบ้านแม่ค่อยไปว่าเราป,ไปลูกยันโซนี้เครื่องปลูกของฟังเรายังยังเน่แล้วก็มียังขึ้นงามเน่ไปหาเลาะเบิง่งคุณเจ้าไปติดตามกันเด้อโอ้แม่ค่อยเปิดเอาหมักหมอนคุณเจ้าแม่น้าแม่หมักหม่อนมาต้นหมักหม่อนต้นนึ่งคุณเจ้าต้นบ้าใหญ่ต้นเดียวนี่ในวังนี้ในวังกะฟวยน้ำนี่นี่หมักหม่อนหมักหมอนคือหมักม่อนมา หมากซุกซุกเลยนี่คนป,ปิไทยล้านเ<ป>พิ่นจุ๊จิจ๋เอ้ยอ<ป>ันอลูกอ่ะเดินปลูกทองฟางดอกไม้เม่์่อยปะฮาไปหล่อบึงหลังบ้านมึงเสือมีแหนงดองบอกน้องไม้เนาะน้องไม้อีก้าแม่์่อยเก็บอยู่คุ้มมือเจ้าเ,าเ,าเ,าเอ้ยข้าประจําันกะโทรมาสั่งว่าเก็บน้องไม้ให้เลยเด้อแหนงน้อยแหนงใหญ่เอาเมิดว่ะ อื่ินี่ําเนมุงปงเลยแม่ขอเสียเอาอะนะขี no, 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 ้เลื <S <s ่อยบอกเขาเออขี้เลื่อยเนาะขี้เลื่อยมาถอกใส่สิจ้เออถอกใส่อืโอ้นอออกพจ้าเฮ้ยนอนอนอเห็นมะน่องไหมนี่ยหน่อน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 ่อกลังออก ผักอีเลิศผักนางเลิศดีกว่างานงานจะอีซ้อเสมอคนแรกคือสิได้เก็บเนี่ยทางล้างบ้านแม่ข่อยกะบอมียังหลายจ้ะเอ้ยแล้วก็ปลูกต้นกล้วยต้นกระโดนน้ำต้นหน่อไม้อย่าี้เลยแมงหน่อไม้บงแม่ข่อยปงแล้วนี่สุนเจ้าเห็นหมดแล้วม่หน่อไม้บงนี่งามงามไเลยนี่นี่แพนด้าโอ้โหลูข่อยกำังน้ำกดนุแพนด้าเอ้ยแพนด้า อยาเขาไนียินนำคนอืมเบี้ยผักเกือกนี่แม่คอยปลูกใส่นี่หอมสินไคลเพื่อนกันกระปงอืมเบี้ยผักเกือเจ้าเนาะกระโดนพี่น้องงานมาได้นี่กระโดนกระโดนกระโดนโคกกินเกลาปลาเนาะอ่าต้นเดียวนี่กระโดนโคกนมีต้นเดียวนี่ต้นลำไยอันนี้ก่ะต้นกระโดนนำ้ำไก,ก่กันนี่นะทุกเจ้า องามเลยนีเนะงามงามใบอ่อนๆเลยดิกินกับลาบน้ำจา้าเนาะกินกับนอนเพีแอเด้นอนเพีแอ้มขมนี่นะงามเลยต้นกระโดนอ้าสุดเจ้ามากล้วยมากล้วยนี่กล้วยตานีสุกเมื่อก่อนตะคอยพักกันกินละคนละหมากมือนี่มามันนีสุกอีะไรนี่เด้เห็นหมดเิงเจ้ากล้วยตานีนี่งี้นะปิดก่นเด้อใครเคยกินกล้วยตานีสุกนี่อื้อสดๆจากต้นเลยมึงขอสลองชิมมัน มีนอนมจากผสมมีนอนนะอืฮะลูกเขาอ่ะตัวมกเขือแม่งมค่งกะกำลังปงถ่บรรยากาศลังบ้านให้เบิ่งขึ้นยอดเออ ผมพูกคข่ออกมากแล้วออกดอกแล้วพี่น้งองคนผูกมาเลยสี่ปีหาปีแล้วฮะก็เห็นออกดอกวังสมพูคไข่ซื้อเบีเอนมาแต่ไทยเลยนี่งามเลยอือ,อเป็นแล้วเป็นแล้วยังก่อนม,มาหลอกมือก่อนยังบ่เห็นมามโอนีิเป็นดอกแล้วสมเจ้านี่มันเป็นหมากลายๆเด้อลูกเด้อเลี้ยงบุปลูกเด้อ นี่กับต้นผักคาเดี๋ยวจะเดินต้นผักคาแม่ก่อยอันนี้ก็บมะม่วงมะม่วงสุกเขียวมะม่วงสุกเขียวเสวยข่อยซื้ออันนะเบี้ยมันมาแต่ไทยพื่อนมาแต่บุกอืหากก็ออกมาปีนี้สี่หาปีอะไรฉันจ้าเอ้ยโอ้หากก็ออกดอกขนาดขนาดต้นต้นมะม่วงตอนนั่นนี่ข่อยปลูกตั้งแต่ข่อยยังบ่ทันเอากำลังสิเอากะผ่อนำทิบ โอ้มันหกปีเลยเด้อหาหกปีสิเจ้าคาก็เห็นดอกอืมอันนี้น้องไม้เมย์คอยเขาเล่าขยายออกรสเจ้าเอ้ยขยายออกเมื่อต่าง,งหัวอันนี้น้องไม้ไล่ก้อนน้องไม้ไล่ยอันนี้ฮะก้อนน้องไม้ไล่ยกาม,มีเด้อเจอ้าเอ้ดิเดก้อนน้องไม้ไล่ยนนี้ฮะอืมผ่านละ ก็อนทำไมก็อนทำไมแม่คอยเราก็ปลูกอ้อมล้างบ้านไปแล้วแต่มันยังไม่ทันเป็นหนอ่อทางเหนือก,ก็อนทำไมไหลก็นไหลชิมีแต่ต้นกล้วยอันนี้ก็ทำไมไหลพี่งนืนมเอากาดูแม่คอยก่อนงาม มีสองต้นอันนี้แทงนำข่อยแทงนำข่อยเดี๋ยวเออโบคาโดเมย์ข่อยกันงามๆมีสองต้นพี่นอ้องนนี้ต้นน,ตนี้กะอระดาษกระชินมีแต่ควนกล้วยกล้วยตานีนี่นีิมากอันนั้นเดี๋ยวมาตัวแแห คนมาขอให้ไม่เลี้ยงน้องหลังเจ้าพานห่านคอยเราจะห่านบรรยากาศตอนเช้าเราคนปลูกเบีปป้ยพักโบกงั้นไงก็ปลูกเบี้ยพักโบกหน่อยนึงบรรยากาศตอนเช้าเลาะเบิ่งสวนนังสิหาแนวมาปลูกอี่เจอเอ้ที่กูอยู่ล,ล่าง ปูผากกินเองฝากติดตามช่องทิมน้อยรอย,รายลายเด้อนะบาร์นาสาวฝากกดไลค์ like, กดคอมเมนต์หน่อย,อย,อยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีตอนสาวโศกมาลำรวยเด้ออยู่ดีมีแหงหมดทุกคน